มาจ้า วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เราอยู่กันที่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยจ้า ร้านชื่อร้านข้าวร้านเตี๋ยวค่ะ เมนูแรกมาพบกับ หมี่ขาว หมูแดงนี่ราดน้ำหมูแดงฉ่ำๆกันเลย สำหรับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจานนี้
มองกล้อง
ส่วนถ้วยที่สอง
ลองชิมน้ำซุปสิ
บะหมี่ ไวๆ ลูกชิ้นค่ะ ของหลานชาย ถามว่าอร่อยไหมยก2นิ้วแล้วก็ค่อยๆกิน หน้าตาไม่ค่อยอยากจะกินสักเท่าไหร่ถามว่าอร่อยไหมบอกได้อยู่ ตอนอยู่บ้านก็อยากจะออกมาหาก๋วยเตี๋ยวกิน แต่พอมา กินก็ดูทำท่ากิน และอีกหนึ่งเมนูค่ะ นี่คือราดหน้าสุโขทัย ราดหน้าสุโขทัยไม่ใส่ไม่ได้เลย นั่นคือซอสพริกจ้ะ
เอาเฉพาะวิดีโอราดหน้าอย่างเดียวก็ได้
เราก็จะราดซอสพริกกันลงราดหน้าแบบนี้เลย
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
จานนี้ของพี่สาวราดหน้าลงจานกันแบบฉ่ำๆเลย แล้วก็ปรุงตามใจชอบค่ะ ใครอยากจะใส่พริกใส่น้ำตาลใส่น้ำส้มเพิ่มอีกหน่อยก็ได้เลย รับรองอร่อยแน่นอนสำหรับเมนูนี้ราดหน้าสุโขทัยต้องใส่ซอสพริกจ้า